สังเกตสังเกตดูเหมือนช่วงนี้ผอมลง
ผอมลงค่ะผอมลงเพราะชุดค่ะผอมลงชุดเพราะว่าพี่คารมเขาเอาไซส์ตอนที่แบบยังไม่ยังไม่เป๊ะมาทำแล้วชุดใส่เมื่อวานนี้แล้วก็ตัดเลย
น้ำหนักลงไปเยอะไหมคะ
ไม่ค่ะโลเดียวค่ะกลับไปเล่นกลับไปถ่ายละครด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราเครียดเรื่อง
ค่ะ โอ้ยไม่มีเรื่องเครียดอะไรเลยค่ะเรื่องข่าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่างที่แบบว่าทุกคนจะเป็นห่วงเลยค่ะ
มีแบบจ้างนักสืบอะไรอย่างที่ข่าวลง
โอ้ยหนิงว่ามันไปกันใหญ่แล้วว่ะเพราะจริงๆตอนแรกได้เห็นข่าวก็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 เห็นแต่ว่าพอมาเขียนบอกว่ามีการจ้างหนังส่งหนังสืบนี่อันนี้หนิงว่ามันเลอะเทอะแล้วไปกันใหญ่แล้วอะค่ะ
จินได้มาถามไหมว่ามันจริงหรือเปล่าเธอหรืออะไรอย่างเงี้ยตกใจเธอจะไปจ้างนักสืบจินได้มาถามหนิงเรื่อง
จริงหรือเปล่าเนี่ย พี่จินมาถามเรา
ไม่มีค่ะเพราะจริงๆเขาจะรู้อยู่แล้วว่าทุกวันนี้เนี่ยหนิงเตรียมทำละครหนึ่งเรื่องซึ่งอาจจะแถลงข่าวเร็วๆนี้ว่าเป็นเรื่องอะไรแล้วก็กลับไปเล่นละครแล้วด้วยซึ่งเวลานี่ไม่มีไปยุ่งอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วค่ะ
เออข่าวมันมาจากไหนยังไง
คือจริงๆต้องบอกว่าข่าวนี้มีมูลเป็นความจริงไหมมันก็คงมีส่วนหนึ่งมีส่วนหนึ่งก็คือ แต่ก็คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสามีเราคือสามีเราคงไปอยู่ในที่ที่ ในเพื่อนบางคนที่เขามี พาพริตตี้มาอันเนี้ยมีจริงแต่เขาก็เป็นคนโสดซึ่งเขาก็คงไม่ผิดอะไรและเพื่อนสามีเราก็ไปอยู่ในที่ตรงนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรายังได้คุยกันขำๆเลยว่าแบบเธอระวังนะบางทีนะเธอไปอยู่ในที่อย่างนั้นเนี่ยแล้วถึงเวลาคนไปเขียนข่าวหรือคนไปเห็นน่ะเขาไม่ไปเขียนถึงคนอื่นหรอกเพราะคนอื่นน่ะไม่มีใครรู้จักเธอเป็นคนที่มีคนรู้จักอะไรเงี้ยก็ยังคุยกันโหยคุยกันเป็นเดือนแล้วเรื่องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นข่าว
แบบ
พี่หนิงคะบางคนนี่ใช่สารวัตรโจ้หรือเปล่า
อะไรนะคะ
คนที่หมายถึงนี้หมายถึงสารวัตร
สารวัตรโจ้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะค่ะตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ท่านเป็นพระอยู่อย่าเรียกสารวัตรนะคะค่ะค่ะท่านบวชอยู่ค่ะอือฮึ
ขออนุญาตถามพอดีมันมีข่าวว่าเหมือนไปพัวพันกับกับพระด้วยเลยผู้หญิงพริตตี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะนะคะอือฮะ
ไม่ อ่ะในในส่วนของพี่หนิงเองแบบพี่จินตอนนี้มีแบบพฤติกรรมอะไรให้เราระแวงหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ทำให้เรา
อ่า
คะ
คิดเยอะ
เกี่ยวกับเรื่องพริตตี้เนี่ย
ก็ ก็ไม่มีนะไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่ระแวงเลยคือณวันนี้นะแต่อนาคตเราเราไม่รู้เราจะไปตอบเรื่องของอนาคตไม่ได้แต่ณวันนี้หนิงยืนยันได้ว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรแล้วหนิงเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วถ้ามีอะไรเนี่ยหนิงก็จะพูดว่ามีอะไรดีซะอีกถ้ามันมีอะไรแล้วแบบว่าเป็นข่าวออกไปอย่างน้อยๆก็ยังมีประชาชนมีพี่ๆมีทุกคนคอยช่วยจับตามองแต่ว่าวันนี้มันไม่ได้มีอะไรค่ะ
พอมีข่าวออกไปมีระแวงหรือแบบเอ๊ะหรืออะไรสักนิดไหมคะมีเอ๊ะมีเอ๊ะไหม
เอ๊ะ เอ๊ะอะ เอะใจไหม
ไม่มีเออาร์เลยเพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มีการรู้กันอยู่แล้วว่ามันมี คนบางคนที่เขามีพฤติกรรมแบบนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นพฤติกรรมที่ผิดคือเขาก็เป็นคนโสดไม่ได้มีแฟนการที่เขาจะแบบว่ามีคบกับพริตตี้หรืออะไรมันมันมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นเขาแต่บังเอิญว่าสามีเราเนี่ยไปอยู่ในที่ที่เขาเขาอยู่ด้วยเท่านั้นเองค่ะ
อย่างนี้พี่หนิงต้องห้ามที่พี่จินเขาไปเนี่ยพี่หนิงก็ทราบว่าเขาไปอยู่ในกวนนั้นจังหวะนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทราบค่ะทราบค่ะแล้วก็จริงๆตอนตอนตอนไปรับตอนไปตอนกลับอะค่ะก็ยังยังไปรับกลับเลยเพราะว่าตอนไปเนี่ยเขาไปกับคนรถเขา แล้วหนิงก็ไปทำงานแล้วพอเสร็จงานปุ๊บเขาก็ส่งคนรถเขากลับไปก่อนแล้วหนิงเองเนี่ยก็รับเขากลับบ้านด้วยค่ะ
ครั้งนี้เหมือนพี่หนิงดูชิลแต่ว่าพี่จินก็โพสต์ไอจีว่าอะไร
หนิงอะชิลมากเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าถ้าถ้ามันมีอะไรอะหน้าหนิงก็จะไม่ชิลอย่างเงี้ยคือคือมันก็จะไม่ใช่ไม่ใช่ feel อย่างนี้แต่ว่าคนที่ไม่ชิลอะคือคือคือจินเองเขาจะไม่ชิลเพราะเขาจะรู้สึกว่า เหมือนกับเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มันมันกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเขาเคยทำผิดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องผิดอีกครั้งนี้แต่เขาก็พูดกับหนิงนะว่าเขาก็จะไม่ทำอะไรให้มันแย่หนิงเองครั้งนี้หนิงมั่นใจแต่อนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
แล้วอย่างนี้พี่หนิงมี สั่งห้ามอะไรเป็นพิเศษไหมคะห้ามไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะก็คือส่วนใหญ่จะไปไหนก็ไปก็ก็บอกกันแต่ก็มีแค่ตกลงกันว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะออกกันกี่วันเออเป็นวันของเรากี่วันวันของคุณกี่วันคือคนเราจริงๆมันก็ต้องมีมีช่องว่างให้กันมีมีความเป็นส่วนตัวให้กันด้วยเขาก็มีเพื่อนกลุ่มของเขาเราก็มีเพื่อนกลุ่มของเรา
พี่หนิงคะพี่จินมีนอยข่าวมีไหมคะ
อะไรนะคะ
พี่จินมีนอยข่าวมีไหมคะ
มีอะไรนะคะ
นอยข่าว
เครียดเครียด
เขาก็คงเครียดแหละเพราะเนี่ยหนิงเพิ่งเห็น ไอ จี เขาจากที่คนอื่นนะบอกที่เขาโพสต์ใน ไอ จี คือตัวเองก็ไม่ได้ดูคือเป็นคนเล่น ไอ จี แต่ไม่ได้มานั่งตามดูว่าใครโพสต์อะไรแม้กระทั่งสามีตัวเองโพสต์อะไรก็ไม่ไม่ได้มานั่งดูเขาก็เขียนเลยว่าแบบอย่าอย่าแบบ
อย่ายุ่ง
เขาไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้เชื่อใจสามีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
สำหรับเรื่องนี้เชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เป็น
แต่พี่หนิงงั้นขออนุญาตถามพระอะ
ค่ะ
ถึงตาไปไปบวชเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะทราบไหมคะว่าทำไมพระถึงบวช
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
ได้
อันนี้ไม่
คือเราไม่
ไปร่วมร่วม
ทราบ
ได้ไปร่วมงานอะไรด้วยแต่
งานเลย
ช่วง
แค่ทราบเฉย
ทราบค่ะก็อนุโมทนาบุญแต่ว่าไม่ได้ไปร่วมงานค่ะ
อย่างพี่จินมีเล่าให้ฟังไหมคะเพราะว่าพี่จินค่อนข้าง
ๆสนิทกับ
สนิทกับพระ
กับพระ
เออกับพระ
เอ่อตรงนี้ไม่ได้ถามกันค่ะ
มันเขามีกำหนดบวชบวชบวชนานแค่ไหนยังไง
เขามีปัญหา
ไม่ทราบอีกเหมือนกันค่ะ
กลัวไหมคะว่าคนจะจับตามองว่าเป็นเพราะว่าจังหวะที่เกี่ยวกับที่ข่าวกับ
เมย์
โอ้อันนี้มันมันมันอาจจะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ที่มันมันคงลึกซึ้งกว่านั้นอันนี้หนิงก็ไม่สามารถตอบแทนใครได้นะคะ
เหมือนมีข่าวว่าพี่หนิงไปขอโทษเมย์ด้วยเรื่องที่แบบว่าเป็นเป็นแม่สื่อแล้วทำให้
เออ ให้
พาให้มารู้จักกัน
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องแบบว่าไปขอโทษแบบอุ้ยซีเรียสจริงจังว่าแบบ ขอโทษนะอย่างนู้นอย่างนี้มันเป็นแบบเออโทษว่ะวันนั้นถ้าไม่ได้ไปงานด้วยกันก็คือเป็นเป็นวันที่ไปงานด้วยกันน่ะแล้วหนิงก็ยังยืนยันว่ามันไปงานด้วยกันในที่ที่เดียวกันแล้วก็แนะนำว่าคนนี้คือชื่ออะไรคนนี้คือชื่ออะไรแต่ไอ้ที่เหลือมันจะเป็นยังไงมันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคนมันก็เป็นการคุยกันขำๆว่าเนี่ยมันเป็นเพราะฉันคนเดียวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือจุดเริ่มมันเป็นเพราะฉันมันเป็นเรื่องขำมากกว่าเป็นเรื่องซีเรียสแล้วจริงจังอะค่ะ
อ่า เมย์เขามีมาปรึกษาก่อนเราไหมว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะได้เลิกเด็ดขาดกับพระแล้วเลยเขา
เอ่อก็ได้มีทราบค่ะได้มีทราบได้มีพูดคุยกันนะคะแต่ว่าหนิงเชื่อมั่นในตัวน้องหนิงว่าน้องทำอะไรก็แล้วแต่น้องตัดสินใจน้องตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลที่ที่ถูกที่ควรแล้วก็ เป็นกำลังใจให้น้อง
อย่างเขาบอกว่าเขาเจอในสิ่งที่เขาแบบว่ารับไม่ได้อะไรเงี้ยเราพอจะทราบไหมว่ามันคือเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ให้อันนี้อันนี้ต้องถามน้องเขาเองนะคะ ค่ะ
แต่น้องเขามาเล่าให้
ก็ทราบค่ะก็ทราบค่ะ
ตอนนี้เมย์เป็นยังไงบ้างคะทราบ
แต่ก็ยืนยันเอาเป็นว่าขออนุญาตยืนยันแทนในเรื่องของบุคคลที่สามว่ามันไม่ได้มีเรื่องของบุคคลที่สามแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าแม้กระทั่งเรื่องข่าวของคุณจินเองกับข่าวของพระเองก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมาพัวพันกันคือข่าวแยกกันคนละข่าวแต่บังเอิญว่ามันเป็นข่าวที่คนสองคนคนคนสี่คนรู้จักกันมันเลยโดนเอาสองข่าวมาพัวพันกันแต่ทั้งหมดทั้งนี้มันไม่ได้เป็นข่าวที่แบบ
เกี่ยวกันเลย
ที่เกี่ยวกันค่ะ
ตอนนี้เมย์สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะโอเคหรือยัง
ก็ยังโอเคดีอยู่นะคะที่ที่เราก็ไปทำบุญไปอะไรกันก็ยังเจอกันกินข้าวกันปกติ
เข็ดกับการแนะนำใครให้รู้จักแล้วก็สานสัมพันธ์กันไหมคะพี่
มันเกรงๆ
ใช้คำว่าเข็ดยังไงอะคือเราไม่ได้แนะนำว่าให้คนนี้จะต้องมาเป็นแฟนคนนี้หรือเป็นแม่สื่อแม่ชักว่าใครจะต้องเป็นแฟนกับใครมันเป็นการแนะนำแบบที่เวลาเราไปไหนแล้วเรารู้จักคนสองคนแล้วมันเป็นเพื่อนเราทั้งคู่แล้วก็แนะนำว่าคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร ต่อต่อให้จะต้องออกไปข้างนอกแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้มันก็คือมารยาททางสังคมที่ว่า เพื่อนเราทั้งสองฝ่ายแล้วเราเราเจอกันแล้วเราเป็นคนกลางเราก็จะต้องแนะนำว่าเออนี่คือใครคือใครอะ
ส่วนในอนาคตจะมีจ้างนักสืบไปตามที่
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะจริงๆต้องบอกว่าทุกวันนี้ก็พี่ๆช่วยกันดูอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีแบบว่าเขาเรียกว่าแฟนคลับแล้วก็มีอย่างแบบคนทั่วๆไปเขาก็ช่วยๆกันดูอยู่แล้วไม่ต้องจ้างค่ะประหยัดตังค์ด้วยค่ะ